สวัสดีค่ะ ชื่อพิศรัตน์ หกผาค่ะ เป็นเจ้าของร้านขีดเส้นใต้ค่ะ ร้านขีดเส้นใต้นี่จะอยู่ปากซอยจุฬาค่ะ ร้านจะเปิดทุกวันค่ะ ยกเว้นวันพุธ เวลาเปิดร้านก็ 11 โมงค่ะ จนถึง 2 ทุ่มค่ะ ก็เปิดมาได้ เข้าปีที่ 2 แล้วค่ะ อาหารที่ร้านก็จะเป็นอาหารสไตล์ Home cooking ค่ะ เริ่มต้นนี่ก็คือมาจากที่บ้านจะทำอาหารทานกันเองอะค่ะ ก็จะเน้นคุณภาพแล้วก็เน้นความสะอาด ก็เลยคุยกับคุณแม่กับน้องสาวว่าเออลองเปิดร้านไหม ก็เปิดร้านเป็นร้านอาหาร ว่าเราทานของอร่อยเราก็อยากให้คนอื่น ชิมในส่วนที่เรามีสูตรค่ะ ก็เช่นเหมือนผักเราก็จะพยายามใช้ เบกกิ้งโซดาล้างให้สะอาดก่อนที่จะเอามาทำการปรุงอาหาร หรือแม้แต่น้ำมันค่ะ เราก็จะเลือกให้เหมาะสมกับอาหารประเภทนั้นๆ เช่นทางร้านก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ในบางเมนูที่เหมาะสม ในส่วนของช่วงนี้เมนูที่ ฮิตอยู่ก็ประมาณ 4-5 รายการ หนึ่งในนั้นก็จะมีมัสมั่นค่ะ ซึ่งเป็นสูตรของทางคุณแม่เอง ก็มัสมั่นที่ร้านนี้จะทานกับโรตี หรือไม่ก็ทานกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ แล้วก็มีข้าวหมูอบกระเทียมพริกไทยค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ แล้วที่แนะนำอีกอย่างก็คือขนมปังหน้าหมูค่ะ แล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดค่ะ นอกจากอาหารจานเดียวที่เรามีแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มค่ะ ที่เราก็มีสูตรเฉพาะของเรา แล้วก็ลูกค้าก็ให้การตอบรับที่ดี เมนูแนะนำเครื่องดื่มก็คือชาเย็นนะคะ จะเป็นชาที่หอมค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวโซดา ชามะนาว ชาดำเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รับการตอบรับดีพอสมควรค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไอศกรีมนะคะ แล้วก็มีในจัดเซตของเป็น toast นะคะ ก็คือเป็นขนมปังหน้าต่างๆด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเองก็ได้รับการอบรมจากทางเทศบาลอยู่เป็นระยะระยะนะคะจนกระทั่งได้เอาความรู้ที่ได้เนี่ยมาปรับใช้กับในร้าน แล้วก็ได้รับป้ายแซนมาไว้ที่ร้านนะคะ เพื่อเป็นเครื่องการันตีในความมั่นใจของลูกค้าว่าลูกค้าจะได้รับของที่ดีมีคุณภาพแล้วก็สะอาดค่ะ เพจ Facebook นะคะ ก็ชื่อร้านขีดเส้นใต้ค่ะ Underline Cafe ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะคะ 0926322459 ค่ะ ส่วนช่องทางการสั่งอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสั่งที่ร้านได้ก่อนนะคะ หรืออีกช่องทางก็คือ Grab ค่ะ เราก็มีชื่อหน้าร้านว่าร้านขีดเส้นใต้เลยค่ะ ก็ใน Google ค่ะก็จะมีเราได้รับจัดอันดับอยู่ที่ 4.9 คะแนนค่ะ มีโอกาสก็เชิญมาลองชิมอาหารที่ร้านดูนะคะว่าจะถูกปากเหมือนที่เราชอบหรือเปล่านะคะก็ขอฝากร้านน้องใหม่เอาไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ